หมอวรงค์ล่า ห้าหมื่น ชื่อ แก้รัฐธรรมนูญเลือกที่มาสวตัดวงจรอุบาทสภาฮั้วแบบราชประชาสมาสัยให้องคมนตรีคัดกรองก่อนมอบกกต.จัดเลือกตั้งจากประเด็นค่ะการเลือกสวที่ผ่านมาพบความไม่ชอบมาพากลหลายประการและก็พบว่ามีการตัดสิทธิ์ผู้ที่ขาดคุณสมบัติการเป็นสวออกไปในรอบลึกยิ่งก่อสร้างความสงสัยค่ะให้กับขั้นตอนกระบวนการที่อาจจะเข้าข่ายมีการฮั้วการเลือกสวเกิดขึ้นหรือไม่และมีความเชื่อมโยงกับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งหรือไม่แม้ว่าจะมีการประกาศรับรองสวใหม่ไปแล้วสองร้อยคนแต่ก็พบว่าคนที่ได้เป็นสวนั้นบางคนค่ะคุณสมบัติความสามารถกลับดูไม่ปกติล่าสุดค่ะพบความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนเกิดขึ้นวันนี้ สิบห้า กรกฎาคมคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีที่ก็มีการติดตามค่ะแล้วก็มีการจับพิรุธการเลือกสวมาโดยตลอดได้มีการออกมาประกาศตัดวงจรอุบาทที่จะนำไปสู่การฮั้วสวนั่นก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญวิธีการเลือกสวโดยมีการโพสต์ข้อความค่ะผ่านทาง Facebook ว่า ราชประชาสมาสัยเพื่อให้ได้วุฒิสภาประชาชนไทยทุกท่านคงได้รับทราบที่กกต.ให้การรับรองสวสองร้อยคนท่ามกลางข้อครหาว่าเป็นสภาฮั้วอยู่ภายใต้สังกัดสีค่ายของพรรคการเมืองด้วยหลักการของสวต้องเป็นกลางทางการเมืองไม่อยู่ภายใต้อาณัติพรรคการเมืองต้องมีประสบการณ์มีวุฒิภาวะเหนือกว่าสสเนื่องจากวุฒิสภาต้องทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายตรวจสอบและถ่วงดุลให้กำเนิดองค์กรอิสระเช่นกกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆการที่สวสังกัดค่ายสีต่างๆย่อมมีโอกาสให้องค์กรอิสระสังกัดค่ายสีของพรรคการเมืองด้วยขณะที่ผ่านมาก็ยังได้ข่าวปปช.วิ่งได้กกต.รับเงินศาลรัฐธรรมนูญมีการวิ่งเต้นการที่พรรคการเมืองเข้ามาครอบงำสวและองค์กรอิสระจึงไม่แปลกที่จะได้เห็นองค์กรกกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญรับคำสั่งจากพรรคการเมืองนี่จึงเป็นปัญหาประชาธิปไตยของประเทศไทย ตามที่กล่าวมาเราจึงได้เห็นพรรคการเมืองพยายามควบคุมสวให้ได้ซึ่งไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ต้องการให้สวเป็นกลางมีประสบการณ์และมีวุฒิภาวะก่อนหน้านี้สวมีการเลือกตั้งตามจังหวัดต่างๆก็เกิดสภาผัวเมียเพราะใช้ฐานเสียงเดียวกันกับสส ส่วนสวแต่งตั้งก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตย สวกลุ่มอาชีพเลือกไขว้ก็เกิดสภาฮั้วสังกัดสีการเมืองต้องขอย้ำว่าตราบใดที่ปล่อยให้สวถูกแทรกแซงจากพรรคการเมืองเท่ากับว่ากระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลถูกทำลายจะทำให้ประชาธิปไตยถึงทางตันในที่สุดทำอย่างไรจึงจะได้สวที่เป็นกลางไม่อยู่ภายใต้พรรคการเมืองที่สำคัญต้องมีประสบการณ์มีวุฒิภาวะเหนือสส การที่จะยกภารกิจให้กกต.คัดกรองคุณสมบัติและประชาชนตัดสินใจได้รับการพิสูจน์หลายครั้งว่าทำไม่ได้ในประเทศไทยมีองค์กรที่เป็นกลางทางการเมืองมีประสบการณ์มีวุฒิภาวะการวิ่งเต้นยากมากมีเพียงองค์กรเดียวที่ประชาชนเชื่อถือนั่นก็คือองคมนตรีเพื่อให้ประชาธิปไตยไทยสมบูรณ์ทั้งหลักสิทธิเสรีภาพการเลือกตั้งระบบตรวจสอบถ่วงดุลเป็นไปตามหลักการของประเทศประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขถึงเวลาแล้วที่ต้องให้องคมนตรีคัดกรองคุณสมบัติบุคคลจากกลุ่มอาชีพต่างๆสองเท่าของแต่ละกลุ่มอาชีพและมอบให้กกต.ไปจัดการเลือกตั้งจบด้วยการตัดสินใจของประชาชนโดยใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งเพื่อให้ได้สวสมเจตนารมณ์และปิดกั้นการแทรกแซงจากพรรคการเมืองได้องค์กรอิสระที่เป็นที่พึ่งของประชาชนไม่ใช่เป็นที่พึ่งของพรรคการเมืองกระบวนการให้ได้มาซึ่งสวแบบนี้ไม่ใช่การถวายคืนพระราชอำนาจแต่นี่คือราชประชาสมาสัยตามรัฐธรรมนูญเพราะจะต้องเสนอแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามหลักการแก้รัฐธรรมนูญพวกเราจะรวบรวมรายชื่อประชาชน ห้าหมื่น รายชื่อเสนอแก้รัฐธรรมนูญวิธีการได้มาซึ่งสวที่เป็นกลางทางการเมืองไม่อยู่ภายใต้พรรคการเมืองมีประสบการณ์และมีวุฒิภาวะด้วยแนวทางราชประชาสมาสัยให้ประชาธิปไตยของชาติมีความยั่งยืนติดตามเร็วๆนี้เมื่อข้อความดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจคุณหมอวรงค์เป็นจำนวนมากและก็บางคนค่ะก็สนับสนุนเช่นสนับสนุนคุณหมอค่ะเราจะไม่ทนอีกต่อไปเห็นด้วยสนับสนุนและขอขอบคุณครับที่คุณหมอรณรงค์เรื่องนี้บางคนค่ะก็สุดทนกับเรื่องนี้มีการออกมาโวยว่าสวหลายคนที่ได้มาความรู้ความสามารถจะไปกลั่นกรองอะไรได้ความรู้ไม่มีที่มีก็ซื้อมามีน้อยคนที่มีความรู้ความสามารถอย่างนี้จะไปทันเหลี่ยมได้ไงเอาอะไรไปคัดกรองกฎหมายสำคัญถามก่อนคำโตๆใครเขียนกฎหมายการเลือกตั้งครั้งนี้เพื่ออะไรประเทศถอยหลังอีกครั้งเพราะเรื่องอุบาทพวกนี้อีกคนค่ะบอกว่าเห็นพ้องด้วยอย่างยิ่งประชาชนส่วนมากยังขาดวุฒิภาวะอันแท้จริงขาดความรักชาติและเข้าใจความเป็นชาติอีกทั้งด้านการเรียนการสอนการศึกษาถูกวางยาทำลายแบบใช้เวลากัดกร่อนไปเรื่อยตั้งแต่ยุคแดงครั้งแรกปะทุแสดงผลในปัจจุบันการแก้ยุ่งยากต้องปรับโครงสร้างใหม่ทั้งประเทศต้องมีคนเสียสละมาทำตรงนี้ ที่ได้มาไม่เห็นได้เรื่องไม่มีวุฒิภาวะอะไรเลยมันควรจะมาจากการเลือกตั้งคนที่มีความรู้ในสาขาต่างๆที่จะนำมาบริหารประเทศได้ไม่ใช่เป็นคนขับรถจบจากมหาวิทยาลัยจ่ายหมดจบปริญญาน่าเศร้าใจจริงๆบางคนค่ะก็มีการตำหนิไปถึงหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งอย่างกกต.ว่ากกต.ทำยังไงถึงจะยุบหรือไล่ออกได้ทำงานไม่สมกับเงินเดือน